เจริญพร ท่านผู้มีจิตศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เป็นวันที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาแผ่เมตตา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสไว้ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก โลกจะอยู่กันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข อยู่กันด้วยความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง โลกจำเป็นจะต้องมีเมตตาธรรมต่อกัน สัตว์โลกคือมนุษย์และเดรัจฉาน ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขนี้ ต้องมีความเมตตา เพราะถ้าขาดความเมตตาแล้ว โลกนี้ก็จะกลายเป็นนรกขึ้นมา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้พุทธศาสนิกชนหมั่นแผ่เมตตาอยู่เรื่อยๆ การแผ่เมตตานี้ ไม่ได้แผ่แบบที่เราคิดกัน คือเราคิดว่าเรานั่งสวดมนต์ เสร็จแล้วเราก็สวดแผ่เมตตาสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัปยาปัชชาโหนตุเป็นต้น การแผ่แบบนี้ยังไม่ได้ถือว่าเป็นการแผ่จริง เป็นการซ้อมแผ่คือให้เราเตรียมตัวเตรียมใจ ไม่ให้จองเวรผู้อื่น ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น ให้มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น คืออยากให้ผู้อื่นมีความสุข อยากให้ผู้อื่นปราศจากความทุกข์ ถ้าเราไม่ซ้อมไว้ก่อนไม่เตรียมไว้ก่อน ก็เหมือนกับนักมวย ที่ไม่ซ้อมชกก่อน พอขึ้นเวทีก็จะชกไม่ออก พอชกไม่ออกก็จะถูกคู่ต่อสู้คือความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาท ความคิดร้ายต่อผู้อื่น เข้ามาทำหน้าที่แทน เช่นเวลาใครทำให้เราไม่พอใจ ทำให้เราโกรธเราทำอย่างไร เราแผ่ความอาฆาตพยาบาทไปเลย เราพูดจาด้วยคำวาจาที่ไม่สุภาพ และเราอาจจะทำสิ่งที่เสียหาย <coughs> ให้แก่ผู้อื่น นั่นก็เป็นเพราะว่า เราไม่เคยซ้อมแผ่เมตตากันไว้ก่อน การซ้อมจริงๆเราต้องจำลองเหตุการณ์ คิดถึงเวลาที่มีใครมาทำให้เราโกรธ แล้วเราแผ่เมตตาได้หรือเปล่า ก็คือไม่โกรธเขาได้หรือเปล่า ให้อภัยเขาได้หรือเปล่า นี่แหละคือวิธีแผ่เมตตา ไม่ว่าใครทำอะไรให้กับเรา จะร้ายกาจเพียงไร เราต้องแผ่เมตตาให้ได้ เราต้องให้อภัยให้ได้ ต้องไม่จองเวรให้ได้ เพราะถ้าเราทำได้แล้ว ใจของเราจะเย็น ใจของเราจะสงบ จะมีความสุขเหมือนเดิม เหมือนตอนก่อนที่เขามาทำร้ายเรา ถ้าเราแผ่ไม่ออก เราก็จะพูดไม่ดี ทำไม่ดี แล้วก็จะทำให้เขา ตอบโต้กลับมา พูดไม่ดี ทำไม่ดีกับเราอีก ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่แผ่เมตตา ปล่อยให้ความโกรธเกลียด ความแค้น ถ่ายทอดออกมาทางกายทางวาจา เดี๋ยวก็ต้องเกิดสงครามกันขึ้นมา เกิดการฆ่าฟันกันขึ้นมา ไม่เกิดความ สงบสุข ไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าเราไม่แผ่เมตตากัน แต่ถ้าเราแผ่เมตตา เขาทำอะไรไม่ดี เขาพูดอะไรไม่ดี เราก็ไม่ถือสายกโทษให้อภัย เราต้องการความเมตตา เพราะความเมตตาทำให้จิตใจเราสูง ทำให้จิตใจของเราดี เพราะอานิสงส์ของผู้มีความเมตตานี้ มีหลายอย่าง เช่น จะอยู่อย่าง มีความสุข ไม่ว่าจะตื่นหรือกหลับ ก็จะมีความสุข เวลานอนหลับก็จะไม่ฝันร้าย จะเป็นที่รักของมนุษย์และ เทวดาทั้งหลาย จะไม่ตายด้วยศัตราวุธต่างๆ หรือยาพิษต่างๆ เพราะไม่มีใครเขาจะคิดร้ายกับเรา เพราะเราไม่ไปทำให้เขาโกรธ เขาเกลียดเรานั่นเอง เขาจึงไม่คิดที่จะทำร้ายเราด้วยอาวุธหรือยาพิษต่างๆ แล้วเมื่อถึงเวลาที่เราตายจากโลกนี้ไป เราก็จะไปสู่สุคติ คือไปสวรรค์ชั้นต่างๆ เป็นต้น นี่แหละคือ คุณภาพหรืออานุภาพของความเมตตา ทำให้เรา อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เวลาเราจากโลกนี้ไป เราก็จะได้ไปสวรรค์ เราจะไม่ไปอบายโดยเด็ดขาด เพราะอำนาจของ เมตตาธรรมนี้ จะทำให้เราไม่เบียดเบียนผู้อื่น คือเราจะไม่ฆ่า ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดประเวณีไม่โกหกหลอกลวง ไม่เสพสุรายาเมาและอบายมุขต่างๆเพราะจะทำให้เราต้องไปทำบาปทำกรรมต่อผู้อื่นในวาระ ต่อมา นี่คือเรื่องของการแผ่เมตตา แผ่เมตตาด้วยการให้ วันนี้ญาติโยมมาแผ่เมตตาด้วยการให้ มาแผ่เมตตาด้วยการละเว้น จากการเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนเช่นฆ่าผู้อื่น ลักทรัพย์ของผู้อื่น ประพฤติผิดประเวณี ไปแย่งสามีภรรยาของผู้อื่น ละเว้นจากการหลอกลวงพูดปดมดเท็จให้ผู้อื่นเขาเสียหาย นี่คือ การแผ่เมตตาที่แท้จริง ต้องแผ่ด้วย การกระทำทางกายทางวาจา โดยใช้ใจเป็นผู้ริเริ่ม นี่คือวิธีที่เราควรจะแผ่กัน วันนี้เรามาแผ่เมตตาด้วยการให้ การให้ก็คือเรามีความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข จากการกระทำของเรานั่นเอง วันนี้เราเลยเอากับข้าวกับปลา อาหารข้าวหวานเครื่องใช้ไม้สอย จตุปัจจัยเงินทอง มาถวายให้กับพระภิกษุสามเณร ถวายให้กับวัด เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระภิกษุสามเณร ที่อยู่ในวัดนี้อยู่อย่างมีความสุข เพราะมีปัจจัยสี่ครบบริบูรณ์ ไม่อัตคัดขัดสน ไม่เดือดร้อน นี่เรียกว่าเป็นการแผ่เมตตาด้วยการให้ทาน นอกจากการให้ข้าวของต่างๆแล้วที่เรียกว่าวัตถุทาน เรายังให้อย่างอื่นได้ถ้าเราไม่มีวัตถุทาน เรามีความรู้วิชา เราแผ่ให้แก่ผู้อื่นได้ เรียกว่าวิทยาทาน เช่นเรามีความรู้ทางด้านใดด้านหนึ่ง เช่นรู้ภาษาอังกฤษรู้ภาษารัสเซีย รู้วิชาคณิตศาสตร์ รู้วิชาอะไรต่างๆเราก็เอามาสอนเด็ก กวดวิชาให้กับเด็ก โดยที่เราไม่เก็บเงินเก็บทอง อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการแผ่เมตตาอีกรูปแบบหนึ่ง คือการให้วิชาความรู้ เรียกว่าวิทยาทาน การให้อีกแบบหนึ่งก็คือการให้อภัยอย่างที่ได้แสดงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เวลาใครทำให้เราโกรธแค้นโกรธเคือง เราก็ให้อภัยยกโทษ ไม่ถือสา คิดว่าเป็นเหมือนลิ้นกับฟัน เราอยู่ด้วยกันในโลกนี้ย่อมมีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำให้ความเสียหาย มันขยายกว้างขวางออกไป ถ้าเราให้อภัยเราไม่ถือโทษโกรธเคือง ผลเสียหายก็จะมีเพียงที่เราเท่านั้น คือ เราก็เสียไปแล้วเขาทำอะไร เราก็เสียไปแล้ว อย่าเสียสองต่อ อย่าเสียของแล้วต้องมาเสียใจ เสียใจด้วยความโกรธด้วยความเกลียดด้วยความอาฆาตพยาบาท เราสามารถรักษาใจเราได้ไม่ให้เสียได้ ด้วยการแผ่เมตตา ด้วยการให้อภัย นี่ก็คือการให้อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอภัยทาน การให้ สิ่งสุดท้าย ที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหนือการให้ทั้งปวงคืออะไร ก็คือการให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง เพราะเหตุใดการให้ธรรมะจึงถือว่าเป็นการให้ที่เหนือกว่าความให้ทั้งหลาย เพราะ สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่เราให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้าวของเงินทอง ที่เรียกว่าวัตถุทาน หรือวิทยาทาน หรืออภัยทาน ก็สู้ให้ธรรมะไม่ได้ เพราะธรรมะนี้ทำให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้พวกเราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ นอกจากธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ดังนั้นถ้าเรามีธรรมะ เราอยากจะให้ผู้อื่นเขาได้หลุดพ้นจากความทุกข์ อาจจะไม่หลุดพ้นหมดเลย แต่อย่างน้อยก็ทำให้ทุกข์ของเขาเบาลงไป บางลงไป เวลาใครมาปรับทุกข์กับเรา เราก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาสอนเขา เช่นเวลาเขาโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาท กินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เอาเมตตาธรรมที่พระเจ้าทรงสอน มาสอนเขาบอกเขาว่าการให้เมตตานี้จะทำให้ใจเราหายโกรธ จะทำให้ใจเรากลับมามีความสุขเหมือนเดิม การที่ไปทำร้ายผู้อื่น กลับจะทำให้ใจเราทุกข์ร้อนเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าให้อะไรแก่ผู้อื่น สิ่งนั้นก็จะกลับมาหาเรา ให้ความสุขแก่ผู้อื่น ความสุขก็จะกลับมาหาเรา ให้ความทุกข์แก่ผู้อื่น ความทุกข์ก็จะกลับมาหาเรา ถ้าเขาฟังแล้วเขาเข้าใจ แล้วเขาให้อภัยได้ เขาหยุดการอาฆาตพยาบาท จองเวรจองกรรมได้ เขาก็หายทุกข์ แล้วเขาก็ไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรม ไม่ต้องไปรอรับผลเวรผลกรรมอีกทีหนึ่ง นี่คือการให้ธรรมะ เป็นการให้ที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะ แต่เรารู้จักหนังสือธรรมะที่ดีๆ ที่อ่านแล้วเราได้รับประโยชน์ ทำให้ใจของเรามีความสุข ทำให้ดับความทุกข์ต่างๆ ที่เราเคยมีอยู่ในใจของเราได้ เราก็เอาหนังสือนั้นไปเผยแผ่ไปแบ่งปัน ถ้าเรามีเราอ่านแล้ว เราไม่ได้ต้องการจะเก็บเอาไว้ เราก็เอาไปแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่น ก็เรียกว่าเป็นธรรมทานอย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าเราร่วมบริจาคทุนทรัพย์เพื่อพิมพ์หนังสือธรรมะดีๆ เพื่อเอาไปเผยแผ่แจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นเป็นธรรมทาน อย่างนี้ก็ถือว่าได้ธรรมทานเช่นเดียวกัน แต่เราไม่ควรจะเอาหนังสือธรรมะที่เขาแจกแล้วเอาไปแจกให้คนอื่นอีกต่อหนึ่ง เพราะอันนี้มันเสี่ยงต่อการสร้างความโลภขึ้นมาภายในใจ เราควรจะเอาหนังสือธรรมะเฉพาะตัวเราดีกว่า แล้วถ้าเราอ่านเสร็จแล้ว เราเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ดี เราอยากจะให้ผู้อื่น เราก็ให้เล่มของเราไป อย่างนี้เราจะได้บุญได้กุศล ได้ธรรมทาน แต่ถ้าเราไปเอาหนังสือที่เขาแจก แล้วเราไปหยิบเกินปริมาณที่เราควรจะหยิบ เพราะเราอยากจะเอาไปให้ผู้อื่น อย่างนี้เป็นการเกิดความโลภขึ้นมา ถ้าเราอยากจะเอาไปให้ผู้อื่น เราก็ควรบริจาคทรัพย์ เพื่อจ่ายเป็นค่าพิมพ์หนังสือเล่มที่เราจะเอาไปให้ผู้อื่น อย่างนี้ก็ยังพอจะถือว่าเป็นธรรมทานอยู่ ไม่มีความโลภ แต่ถ้าเราเอาของแจกไปแบบฟรีๆ เอาไปแบบมากเกินความจำเป็นสำหรับตัวเรา อย่างนี้เรียกว่าเป็นความโลภ แล้วผลดีที่ได้จะไม่คุ้มกับผลเสียที่ได้ ได้ทาน ได้การให้ แต่ได้ความโลภกลับมา ซึ่งเป็นตัวร้ายกาจที่กำจัดยากอย่างยิ่ง เราจึงต้องระมัดระวัง เวลาเราไปที่ไหนที่เขามีการแจกจ่ายข้าวของ เช่นอาหาร ที่เขาให้เรารับประทานเวลามาวัด บางทีเขาก็เปิด โรงทานกัน เราควรจะรับประทานพอประมาณ พออิ่ม อย่าไปรับประทานเพราะความอยาก เห็นเขาแจกอาหารชนิดนั้นชนิดนี้หลากหลายรายการ ก็รับมาหมด แล้วรับประทานได้คำสองคำก็ทิ้งไป อาหารก็จะ บูดเน่าไม่เกิดประโยชน์อะไร คนที่เขาควรจะได้รับประทานอาหารก็จะไม่ได้รับ คนที่เขามาทีหลังเรามาสายกว่าเรา แต่ถ้าเรารับประทานพออิ่มท้อง ไม่ต้อง รับประทานด้วยความอยาก อันไหนก็ได้กินเข้าไป การรับประทานนี้ก็รับประทานเพื่อให้อิ่มท้องเท่านั้นเอง ถ้ารับประทานด้วยความโลภด้วยความอยากนี้ ไม่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นอกุศล เพราะจะสร้างกิเลสตัณหาให้มีพลังมากขึ้น แทนที่จะให้กำลังร่างกายของเรามีกำลังวังชา จากการรับประทานอาหาร เรากลับมาทำให้กิเลสตัณหามีกำลังวังชามากขึ้น ถ้ากิเลสตัณหามีกำลังมากขึ้น มันก็จะสร้างความทุกข์ให้กับเรามากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเราคอยเบรกคอยสกัดกิเลสตัณหา ด้วยความมักน้อยสันโดษ เวลาเราไปที่โรงทาน เวลาเรารับข้าวของที่เขาแจก เรารับเพียงที่เราต้องการเท่านั้นสำหรับตัวเรา อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ามักน้อยสันโดษ แต่พอเราเห็นว่าเขาแจกก็เลยคิดถึงเพื่อนของพี่ คิดถึงพี่ คิดถึงน้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นความปรารถนาดี แต่มันก็ยังเป็นความโลภอยู่ ดังนั้นขอให้เราระมัดระวัง เวลาเราทำบุญบางทีเราไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำสิ่งที่เสียหายกับเรา เรากำลังเพิ่มความโลภให้มีมากขึ้นมา เช่นบางทีเราเห็นคนอื่นเขาทำบุญมากๆ เราก็อยากจะได้บุญมากๆเหมือนเขา แต่เราไม่มีเงินไม่มีทองที่จะทำเอง เราก็ไปทำมาหากินหาเงินหาทองมา เพื่อที่จะมาทำบุญมากๆ อย่างนี้ก็ไม่ใช่หลักของการทำบุญอีก การทำบุญนี้ท่านให้เราทำกับเงินทองที่เรามีเหลือกินเหลือใช้ เพื่อสกัดความโลภที่อยากจะมีเงินทองมากๆไม่ได้ให้เรา ไปหาเงินหาทองมาเพื่อมาทำบุญ ถ้าเราไม่มีเงินทองทำบุญก็แสดงว่าเราไม่ต้องทำแล้ว เรามีหน้าที่อื่นที่เราควรจะทำที่เป็นบุญที่ดีกว่า ก็คือการรักษาศีลการปฏิบัติธรรม ถ้าเราเอาเวลาไปหาเงินหาทองมาทำบุญ เราก็จะไม่มีเวลามาสร้างบุญที่สูงกว่า ก็คือมา ปฏิบัติธรรมมารักษาศีล ดังนั้นถ้าเราไม่มีเงินที่จะทำบุญ เราก็ถือว่าหมดหน้าที่แล้ว การทำบุญนี้เพื่อ สกัดความร่ำรวยความอยากร่ำรวย ถ้ามีความอยากร่ำรวยแล้วมันจะไม่มีขอบมีเขตเท่าไหร่ถึงจะร่ำรวย ได้ล้านหนึ่งร่ำรวยหรือยัง พอได้ล้านก็บอกไม่พอแล้วต้อง10 ล้าน พอได้10 ล้านก็ไม่รวยอีกแล้วต้อง100 ล้าน มันก็จะพาให้เราไปหาเงินอยู่ตลอดเวลา จนเราไม่มีเวลาที่จะมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมได้ ดังนั้นขอให้เรา จงเข้าใจเรื่องของการทำบุญ ว่าเป็นการทำบุญเพื่อกำจัดกิเลสตัณหา เช่นเอาเงินเอาทองมาให้แก่ผู้อื่นนี้เพื่อกำจัดความโลภอยากร่ำอยากรวย อยากมีเงินทองมากๆบางคนคิดว่าทำบุญแล้วจะรวยขึ้น ก็เลยอยากจะทำบุญ อันนี้ก็เป็นการเดินผิดทางแล้วเพราะทางที่เราต้องไปนั่นคือการกำจัดกิเลสตัณหา ไม่ใช่เป็นการส่งเสริมกิเลสตัณหา ดังนั้นเวลาเราทำบุญก็ดีรักษาศีลก็ดี ปฏิบัติธรรมก็ดี ขอให้เราคอยสังเกตว่า เราทำเพื่อกำจัดกิเลสตัณหา หรือว่าเราทำเพื่อส่งเสริมกิเลสตัณหาให้มีมากขึ้นไป ถ้าเราทำส่งเสริมก็แสดงว่า เราเดินผิดทาง ผลที่เราต้องการได้รับคือความร่มเย็นเป็นสุขก็จะไม่เกิดขึ้นมา กลับจะมีแต่ความทุกข์ความรุ่มร้อนจิตใจ เพราะด้วยอำนาจของความโลภของความอยากต่างๆนี้เอง นี่แหละคือสิ่งที่เราควรที่จะ ทำความเข้าใจเอาไว้ เวลาเราอยากจะทำทานเช่นทำ ธรรมทาน เราก็ไปซื้อหนังสือมาแจกเอง หรือว่าที่เขามีแจกหนังสือ ก็ขอเขาร่วมพิมพ์หนังสือแล้วขอรับหนังสือส่วนที่เราร่วมบริจาคนี้ไปแจกให้แก่ผู้อื่นได้ อย่างนี้ถึงจะไม่ทำให้เกิดความโลภขึ้นมา จะได้บุญที่บริสุทธิ์ที่สะอาด ได้ทานที่สะอาด ไม่ได้ทานที่เคลือบด้วยความโลภ นี่คือเรื่องที่เราควรจะทำกันคือการให้ การให้ก็อย่างที่พูดมีอยู่4ชนิดด้วยกัน ให้วัตถุเรียกว่าวัตถุทาน ให้วิชาความรู้เรียกว่าวิทยาทาน ให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่จองเวรจองกรรม เรียกว่าให้อภัยทาน และให้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าธรรมทาน ถ้าเราให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างสม่ำเสมอ ก็เรียกว่าเราได้แผ่เมตตาอย่างแท้จริง ไม่เหมือนกับเวลาเรานั่งสวดมนต์แล้วเราสวดสัพเพสัตตา แล้วเราคิดว่าเราได้แผ่แล้ว ความจริงเราไม่ได้แผ่อะไร เราไม่ได้ให้อะไรกับใคร เราต้องให้ข้าวของ ให้สิ่งที่มีคุณมีประโยชน์ ให้สิ่งที่ทำให้ผู้อื่นรับแล้วมีความสุข แล้วเราก็จะได้ แผ่เมตตา ผู้ที่ได้รับความสุขจากเรา เขาก็จะคิดดีกับเรา เขาก็จะเป็น เพื่อนเรา เขาก็จะรักเรา เราก็จะได้รับอานิสงส์ที่ ทรงตรัสไว้ว่าจะเป็นที่รักของมนุษย์ และเทวดาและเดรัจฉานทั้งหลาย เกิดจากการให้ความสุขแก่ผู้อื่น นี่แหละเรียกว่าการแผ่เมตตา ส่วนการละเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นก็เป็นวิธีแผ่เมตตาอีกแบบหนึ่ง คือเราจะไม่ให้ความทุกข์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตาม เขาจะทำให้เราเสียอกเสียใจเสียหายอย่างไร เราก็จะไม่ไปทำร้ายเขา เรียกว่าการแผ่เมตตาด้วยการไม่เบียดเบียน การรักษาศีลห้านี่แหละคือการแผ่เมตตาด้วยการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถ้าเราละเว้นจากการฆ่าได้ ลักทรัพย์ได้ ประพฤติผิดประเวณีได้ โกหกหลอกลวงได้ ละเว้นจากการเสพสุรายาเมาต่างๆได้ เราก็จะไม่ไปสร้างความเสียหาย สร้างความเดือดร้อน สร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น เราก็จะไม่มีใครที่จะคิดร้ายกับเรา ไม่มีใครคิดจะเอาปืนมายิงเรา เอามีดมาฆ่าเรา เอายาพิษมาใส่ให้เรากิน เพราะเราไม่ได้ไปสร้างความเสียหาย สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นนั่นเอง นี่แหละเรียกว่าการมาแผ่เมตตา มาวัดทุกครั้งนี้ถือว่าเราได้มาแผ่เมตตาอย่างจริงๆแต่เราไม่ควรแต่จะแผ่เฉพาะที่วัด ควรจะแผ่ที่วัดที่บ้านที่ทำงาน ที่สาธารณะต่างๆเวลาเจอใครก็ควรทักทายพูดวาจาสุภาพอ่อนโยน ทำให้ผู้อื่นเขาฟังแล้วมีความสุข เวลาผู้อื่นเขาทำอะไรเสียหายก็ให้อภัยกับเขา ทำได้ทุกแห่งทุกหนไม่เฉพาะแต่ที่วัด ที่บ้านยิ่งสำคัญคนใกล้ตัวเราเนี่ย สำคัญมาก เพราะเรามักจะแผ่ยากกับคนที่ใกล้ตัวเรา เวลาใครคนใกล้ตัวเราทำอะไรไม่พอใจนี้เราก็จะโกรธขึ้นมาทันที ถ้าเราแผ่เมตตาได้เราก็จะหายโกรธแล้วเราก็จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขได้ ถ้าเราแผ่เมตตาไม่ได้เราจะมีความโกรธเกลียดอยู่ภายในใจ และจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็อาจจะต้องแยกทางกันไป ดังนั้นถ้าเราอยากจะอยู่กับคู่ครองของเราไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต เราต้องหมั่นแผ่เมตตาให้กับคู่ครองของเราเสมอ ต้องให้อภัยกันเสมอ อย่าถือโทษโกรธเคืองกัน ถ้าเราทำได้รับรองได้ว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลย นี่คือการมาแผ่เมตตาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ก็ขอให้ท่านจงนำเอาไปพินิจพิจารณาและปฏิบัติ เพื่ออานิสงส์ของการแผ่เมตตาที่จะตามมาต่อไป การแสดงก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละโดยทั่วหน้ากันเทอญ